สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มามื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวปออีกเด้อครับ มื้อนี้บ่าวปอสิพามากินจุนะครับมื้อนี้บ่าวปอพามากินจุ มีตับ มีผ้าขี้ริ้ว มีเนื้อขาลายครับ แล้วก็ อันนี้ครับ ตัวเดียวอันเดียวครับ ไข่งัวครับ ไข่งัว โอ้ มามามา แจ่วบ่าวปอก็จะเป็นแจ่วเพี้ยครับ แจ่วเพี้ยข้าวคั่วครับ ผักกะสิมีผักกะเดา ผักกะเดาหวานๆ ผักแพวครับ ผักแพว แล้วก็บักเขือ ต้นหอม ผักชี มาเลยครับ มากินนำกัน ก่อนอื่นก็ฆ่าเชื้อก่อน ฆ่าเชื้อก่อน ออกฮ้อนท้อง วือเลย ไอ้ฮู้เลยว่าใส่สุดใส่ มาครับ คำแรกครับ ตับ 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 คำใหญ่ๆ ครับ อื้อหือ หวาน กระเทียม ของมัก บ่าวปอว่าสิกินโดนแล้วล่ะ ปีใหม่บ่มีเวลาจะกิน มื้อนี้ก็เลย มื้อนี้มีโอกาสได้ไปตลาดครับ ย่างผ่านเขียงเนื้อ ก็เลย โอ้ เนื้อพะยนี่คือใหม่ๆ คือเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นดอก บ่าวปอก็เลยแวะซื้อมา ซื้อมาโลนึงมื้อนี้ ตอนใหญ่ๆ ครับ คำเข้าตัวเลย แซ่บหลาย แซ่บหลาย ผักกะเดาหวานๆ ครับ ผ้าขี้ริ้ว โอ้ แซ่บ จักสิกินหยังก่อนหลายผักอ่ะ ผักชีครับ ชีลาว บ้านบ่าวปอเอิ้นผักชีลาวเด้ ขอนแก่น มาอยู่เหนือ เขาเอิ้นว่า หยังบุ หยังเกาะ เขาเอิ้นหยังเกาะ เขาเอิ้นหยังว่า บ่แม่นกอมก่อ กอมก่อจะเป็นผักอีตู่ลาว ผักชีใบแหลม ผักชีใบแหลม ทีเด็ดครับ ต้มไข่งัวครับ ต้มไข่งัว ทีเด็ดแล้วหากินยากแฮง เหลืออยู่ไข่หนึ่ง บ่รู้สิบรรยายจั่งใดครับ มันเนื้อสัมผัสมันสินุ่มๆ แล้วก็มีไขมันในโต มา ตับอีก หวานแฮงตับ มัก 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 <laughs> มักหลายพี่น้องเอ้ย โดด หวาน
ต่อ ก็ตัดตรงนี้ออก
ไม่พูดมักแกงครับ <laughs> ภรรยาผมเอง แต่อยากอายกล้อง บ่ทันได้กล้าออกกล้องปานใด
อันนี้สุกยัง
<laughs> สุก อันนี้สุกแล้ว เดี๋ยวก่อน คลิปหน้าพุ้นละ ให้เขากล้าก่อน เดี๋ยวเขามาออกนำดอก <laughs> อันนี้ไหลกินอยู่ มีมือปริศนาไหลกิน <laughs> เนื้อขาลาย หั่นชิ้นใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ
เล็กๆ ไม่มีเหรอ
เล็กๆ บ่มีแล้ว นี่ นี่ บางๆ เออ เอาล่ะ ตับเนี่ย กินตับเนี่ย
มันใหญ่ไป
<laughs> เอาคำใหญ่ๆ เนาะ โอ้ย
โคตร
แซ่บอีหลี ผู้ใดบ่ทันได้กินอย่าเพิ่มตายเด้อ เขาเจ้าว่าเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้กินอันนี้อย่าเพิ่มตาย เขาบอกว่า มันแซ่บอีหลี <laughs> แต่กี้เมียผมก็บ่กินดิบดอกครับ นี่แหละว่าได้ผมเนี่ย ผมพากินหยังกินนำเบิด กินเบิดคุแนว บ่มีขัด บ่มีขัด จัดให้ซุอย่าง <laughs> ผักนะ ผักหลายอีหลี มีไอ้แจ่วแข็งๆ ความแหมว่าหันไหม แจ่วไหม อันนี้อันผักกาด ผักกาดจ่อน บ้านเฮาผักกาดจ่อน
แต่ว่าเอาไปตัก
อันไหน โอ้ ลงไปโบก เดี๋ยวออกผ่านท้องมันเศร้าอยู่ ครับ แจ่วเพียบ หวานๆ กระเทียมติดมือหน่อย มา เขาก็กินมันก็จะครับ อยู่เหนือโลละ อยู่อุตรดิตถ์โลละ 280 เนี่ยงัว แต่อยู่อีสานเท่าไหร่ละบุ 300 กว่าละบุ ผมบ่ได้กลับบ้านโดนหรอก แล้วถ้ากลับไปแบบจั่งซี้แหละครับ ซื้อส่วนไปจุกับพ่อผม พ่อผมลาวก็มักคือกัน ซอยจุ๊ พ่อลูกเข้ากันอ่องลองอ่องลองแล้วพ่อลูกอะ ครับ แต่เป๊กก่อนคือกันนี่แหละ เป๊กเดียวพอ พอกินข้าวแซ่บ มันนั่นมันสิไหล มันนั่นมันสิยาว <laughs> ผักกาด ผักกาดจ้อน กินเป็นต้นเลย ครับ อันนี้หอมต้น โอ้ ห่าเอ้ย เข้าตา เข้าตาคนยังไงนี่ไหม น้ำไหม เอ้า พันเนี่ย ขาลาย นะ ขาลายมันสิเหนียวแน่หน่อยเด้อพี่น้อง พอผมหั่น ผมก็หั่นหนาๆ อยู่ หวาน ผักกะเดา ตับอยู่กันนะ สุดเท่านั้น เจ้าสิบรรยายจั่งใด ขออนุญาตผู้บ่กินดิบนำนะครับ มันเป็น คนจะเกิดมาผมก็เห็นตาเห็นยายเห็นปู่เห็นย่าเขากินจั่งซี้เนาะ เฮาก็ได้กินนำเพิ่น ขออนุญาตผู้เพิ่นบ่กินนำเด้อครับ ผมก็สิกินบ่เบิดดอก ย้อนสิให้เมียกินซอย ครับ เดี๋ยวเก็บไว้กินคาบลุน คาบลุนนำ เริ่มอิ่มแล้ว กินของกินได้บ่หลาย แต่ว่ามักกิน มีเหลือหน่อยหนึ่งอยู่ เอาให้หมดก่อน <laughs> เสียดาย โอ้ ยังออกฮ้อนคือเก่าอยู่ <laughs> อันนี้มัก อันนี้มันหย่ำปึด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 ดีดี แซ่บเสยว่ะ <laughs> ไข่งัว ไข่งัว เอาเนี่ย พันตับมันก่อนนะ คำใหญ่ๆ ให้พี่น้องก่อนนะ บาดสุดท้ายละ เอา ละมุน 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 ยำโดนแน่หน่อย เพราะผมใส่เนี่ยตอนใหญ่ เอา ติบข้าวกัน เมียสิแล่นหนี บายบายเด้อพี่น้อง ขอโตลานะครับ มื้อนี้ บ่าวปอก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์นะเด้อครับ บ่าวปอสิลงคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณครับ